บทที่1เจ้าอาวาสวัดป่ามะม่วงรู้ว่าพระอรหันต์ทั้งสามองค์ จะมาด้วยกายทิพย์ ท่านจำเป็นต้องเสวนากับอคันตุกะด้วยกายเนื้อ เพราะต้องการจดบันทึกไว้เป็นลายลักษณ์อักษร เพื่อเป็นหลักฐานในการค้นคว้าวิจัยของอนุชนรุ่นหลัง ทุกเรื่องทุกเหตุการณ์ที่ท่านประสบ ถูกบันทึกไว้อย่างละเอียดละออ คนที่เจริญกรรมฐานอย่างจริงจังเท่านั้น จึงจะเข้าใจและเชื่อว่าเป็นเรื่องจริง เพราะเขาสามารถพิสูจน์ได้ด้วยตัวของเขาเอง ส่วนคนที่ไม่เคยเจริญกรรมฐาน ไม่เคยฝึกจิต จะไม่เชื่อเลยว่ามนุษย์สามารถล่วงรู้ และรับรู้สิ่งที่อยู่เหนือผัสสะได้ นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2494 อันเป็นปีแรกที่ท่านเริ่มสอนกรรมฐาน มีเหตุการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมาย และท่านก็ได้รับบันทึกไว้ เช่นเรื่องของโยมอ่อนที่เจริญกรรมฐานจนสามารถระลึกชาติได้ ว่าเคยรับจ้างฆ่าชายผู้หนึ่งด้วยการจ่อยิงที่ศีรษะ ชายผู้นั้นมาเกิดที่อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา ท่านได้แนะนำให้แกไปขอขมา และขออโหสิกรรมจากชายผู้นั้น และร่วมเดินทางไปด้วย กระทั่งได้พิสูจน์แล้วว่ากรรมฐานมีประโยชน์ต่อชีวิตเหลือที่จะคณา หากโยมอ่อนไม่ได้เจริญกรรมฐาน แกจะต้องไปตกนรกเพราะกระทำปาณาติบาต ท่านยังจำเหตุการณ์ในวันนั้นได้ดี แม้มันจะผ่านมานานถึง33 ปี และโยมอ่อนก็ตายไปได้10 ปีแล้ว เมื่อโยมอ่อนเล่าเรื่องราวให้ชายผู้นั้นฟัง แล้วกล่าวคำขออโหสิกรรม ชายผู้นั้นหัวเราะชอบใจ พร้อมกับพูดว่า ไม่เป็นไร ถ้าลุงฆ่าผมเมื่อชาติที่แล้ว ผมไม่เอาเรื่อง แต่ถ้าชาตินี้อย่ามาฆ่าผมอีกก็แล้วกัน เป็นอันว่าโยมอ่อนสามารถชดใช้กรรมได้ด้วยกรรมฐาน และใช้ในชาตินี้ ไม่เช่นนั้นก็ต้องไปใช้ในชาติหน้า คือตายไปจะต้องตกนรก สถานที่ที่จะพบกับพระอรหันต์ทั้งสามองค์ ไม่มีที่ใดดีเท่ากับในโบสถ์ ท่านเตรียมสมุดดินสอไว้พร้อม จะกราบทูลถามสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีในหลายๆเรื่อง ที่ท่านอยากถามมานาน แม้ท่านจะเกิดปัญญารอบรู้ในกองสังขารทั้งหลาย แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าท่านสามารถรู้ทุกเรื่องที่อยากรู้ มีแต่พระบรมศาสดา สัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น ที่ทรงรู้ทุกเรื่องหากทรงประสงค์ กระนั้นก็ยังมีข้อจำกัดว่า มิได้ทรงเป็นสัพพัญญูทุกอิริยาบถ เรื่องนี้มีหลักฐานอยู่ในจุลวัคชโคตสูตร ปริพาชกวรรค พระไตรปิฎกเล่มที่13ซึ่งวัชโคตปริพาชก ได้มาสนทนากับพระพุทธเจ้าที่ อารามเอกบุญทริก และได้กราบทูลพระพุทธเจ้าว่า เขาได้ข่าวมาว่าพระสมณโคดม เป็นสัพพัญญูทุกอิริยาบถ พระพุทธองค์ตรัสตอบว่า ดูก่อนวัจจะ ชนที่กล่าวอย่างนี้ว่า พระสมณโคดมเป็นสัพพัญญู มีปกติเห็นธรรมทั้งปวง ทรงปฏิญญาญาณทัศนะไม่มีส่วนเหลือว่า เมื่อเราเดินไปก็ดี หยุดอยู่ก็ดี หลับก็ดี ตื่นก็ดี ญาณทัศนะปรากฏแล้วเสมอติดต่อกันไป ดังนี้ ไม่เป็นอันกล่าวตามคำที่เรากล่าวแล้ว และชื่อว่ากล่าวตู่เราด้วยคำที่ไม่มีไม่เป็นจริง พระครูเจริญวัดป่ามะม่วง จึงเตรียมที่จะกราบทูลถามพระมหาบพิตรสมภารเจ้า ว่าเหตุใดจึงทรงสละเพศฆราวาสมาถือเพศบรรพชิต และที่ประวัติศาสตร์บันทึกไว้ว่า พระองค์ทรงมีพระสัญญาวิปลาสนั้น เป็นกุศโลบายหรือเป็นการใส่ร้ายป้ายสีกันแน่ ประวัติศาสตร์กรุงธนบุรีดูมีเงื่อนงำที่ซ่อนเร้น ท่านจะได้รู้ความจริงในอีกไม่กี่นาทีนี้ เวลา2 ยามตรง สมภารวัย50เศษเดินจากกุฏิไปยังโบสถ์แต่เพียงลำพัง ไม่มีผู้ใดล่วงรู้เรื่องนี้ นอกจากพระมหาบุญ กระนั้นท่านก็ไม่อนุญาตให้พระมหาบุญไปด้วย เนื่องจากพระรูปนี้ ยังปฏิบัติได้ไม่ถึงขั้นที่จะพบกับหลวงพ่อในป่า และที่สำคัญกว่านั้น ก็คือไม่ได้เป็นศิษย์เป็นอาจารย์กันมาก่อน ตอนที่ท่านพระครูเปิดประตูออกไปทางด้านหลังกุฏิ พระมหาบุญยังไม่ได้จำวัด ปกติช่วงเวลานี้ท่านหลับไปนานแล้ว แต่ความอยากรู้จัก อยากเห็น ว่าหลวงพ่อในป่ารูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไร ทำให้ท่านนอนไม่หลับ ท่านมองตามท่านพระครู คิดอยากจะสะกดรอยตาม หากก็เกรงว่าจะถูกตำหนิ เพราะรู้ว่าท่านพระครูต้องรู้ ภายใต้แสงไฟเรืองๆ ท่านเห็นสมภารไปยืนอยู่ตรงทางประตูเข้าโบสถ์ ประเดี๋ยวหนึ่งก็มีแสงสว่างไสวไปทั่วบริเวณวัดบัดดลนั้น พระภิกษุสามรูปก็เดินเรียงกันออกมาจากประตูโบสถ์ อาการที่เดิน ผิดแผกไปจากคนธรรมดา คือมีลักษณะเลื่อนไหลไปข้างหน้ามากกว่าก้าวขาเดิน ท่านไม่รู้ว่าพระภิกษุองค์แรก กับองค์กลางองค์ไหนเป็นหลวงพ่อในป่า และองค์ไหนเป็นสมเด็จพระเจ้าตากสิน ส่วนองค์หลังสุด ท่านจำได้แม่นยำว่าคือพระบัวเหียว ผู้เคยเป็นศิษย์ของท่าน พระบัวเหียวดูมีสง่าราศีขึ้นกว่าแต่ก่อน และคงจะได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว จึงไปอยู่กับหลวงพ่อในป่าได้ นอกเหนือจากพระภิกษุสามองค์แล้ว ท่านก็เห็นและทราบสาเหตุที่มาของแสงสว่างไสวว่า เป็นรัศมีของทวยเทพนั่นเอง บรรดาเทพบุตรเทพธิดาต่างมารายล้อม แต่งองค์ทรงเครื่องงดงามเหมือนพระเอกนางเอกในลิเก ภิกษุวัย40เศษเริ่มไม่แน่ใจในสิ่งที่ท่านเห็น ว่าเป็นภาพจริงหรือภาพลวงตากันแน่ จึงหลับตา แล้วกำหนดเห็นหนอเห็นหนออยู่สักครู่ เมื่อลืมตาภาพเหล่านั้นก็ยังคงเป็นเช่นเดิม แสดงสิ่งที่เห็นเป็นของจริง ท่านรู้สึกยังคงเป็นเช่นเดิม ท่านรู้สึกเป็นบุญตาที่ได้เห็นเทพบุตรเทพธิดา ซึ่งแม้จะแต่งองค์ทรงเครื่องเหมือนลิเก หากก็งดงามกว่าหลายเท่า ภาพนางเทพธิดาทำให้ท่านนึกไปถึงสตรีที่เคยรัก และคิดจะลาสิกขาไปแต่งงานกับหล่อน มาบัดนี้ท่านรู้สึกดีใจ ที่ไม่ได้ทำเช่นนั้น เพราะเมื่อเทียบความงามของหล่อนกับ นางเทพธิดาเหล่านี้แล้ว หล่อนช่างหาความงามไม่ได้เลย เหตุนี้กระมังที่พระนันทบุตร เหตุนี้กระมัง ที่พระนันทพุทธอนุชาเปรียบเทียบนางชนบทกัลยาณีว่า เหมือนนางลิงลุ่น ที่ท่านเห็นระหว่างทาง เรื่องมีอยู่ว่า ในพรรษาที่สองแห่งการตรัสรู้ พระพุทธองค์เสด็จนครกบิลพัส พร้อมด้วยพระอรหันตขีณาสพ20,000เป็นบริวาร เพื่อโปรดพระพุทธบิดา และพระประยุรญาติ ในวันที่สาม ได้เสด็จไปบิณฑบาตยังพระราชนิเวศของเจ้าชายนันทะ โอรสของพระนางประชาบดีโคตมี และเป็นพระอนุชาต่างมารดาของพระองค์ ขณะนั้นเจ้าชายนันทะกำลังอยู่ในพิธีวิวาหมงคลกับนางชนบทกัลยาณี เมื่อทรงรับบิณฑบาตแล้ว ได้ประทานบาตรแก่เจ้าชายนันทะทรงถือ เจ้าชายนันทะจึงต้องถือบาตรตามเสด็จ พวกหญิงบริวารของนางชนบทกัลยาณี ได้ไปบอกนางว่า พระผู้มีพระภาคทรงพาเจ้าชายนันทะเสด็จไปแล้ว คงจะพรากเจ้าชายนันทะไปจากนางเป็นแน่ นางชนบทกัลยาณีเมื่อได้ฟังก็วิ่งร้องไห้ตามไป ขอให้เจ้าชายนันทะกลับ แม้กระนั้นพระพุทธองค์ก็ไม่ทรงรับบาตรคืน ทำให้พระอนุชารู้สึกกระอักกระอ่วนพระทัย อยากกลับก็อยาก หากก็มิกล้า จึงตามพระพุทธองค์ไป จนถึงนิโครธาราม อันเป็นที่ประทับรับสั่งถามพระอนุชาว่า นันทะ เธออยากบวชไหม เจ้าชายนันทะไม่อยากบวช แต่ด้วยความเคารพในพระพุทธเจ้า จึงจำต้องทูลรับว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์จักบวชพระเจ้าข้า พระบรมศาสดา จึงมีรับสั่งให้ภิกษุบริวารบวชให้เจ้าชายนันทะ พระบรมศาสดาประทับในนครกบิลพัสเป็นเวลา7 วัน จึงเสด็จกลับไปประทับยังพระเวฬุวัน นครราชคฤห์ อยู่มาวันหนึ่งสุทัตตะ เศรษฐีแห่งนครสาวัตถีแคว้นโกศล ได้มานครราชคฤห์ด้วยธุรกิจบางอย่าง ได้มีโอกาสฟังพระธรรมเทศนา จากพระพุทธองค์ ยังผลให้ได้ธรรมจักษุ คือได้ดวงตาเห็นธรรม จึงกราบทูลพระพุทธองค์ให้ไปเผยแผ่พระศาสนายังนครสาวัตถี และได้กลับไปสร้างพระเชตวันไว้สำหรับเป็นที่ประทับ สุทัตตะผู้นี้ก็คืออนาถบิณฑิกะเศรษฐีในเวลาต่อมา เมื่อพระบรมศาสดาเสด็จไปประทับยังนครสาวัตถีตามคำกราบทูลเชิญของอนาถบิณฑิกะเศรษฐี พระนันทะได้ตามเสด็จด้วย ท่านไม่เป็นอันได้ปฏิบัติธรรม เพราะจิตกระสันคิดถึงแต่นางชนบทกัลยาณี จึงบอกแก่เพื่อนภิกษุทั้งหลายว่า ท่านไม่ยินดีประพฤติพรหมจรรย์ ไม่สามารถที่จะสืบต่อพรหมจรรย์ไปได้ จะขอลาสิกขา เมื่อความทรงทราบถึงพระพุทธองค์จึงมีรับสั่งให้พระนันทะเข้าเฝ้า ตรัสถามความจริงจากพระอนุชา ครั้นพระนันทะกราบทูลว่าอยากลาสิกขาจริง พระองค์ตรัสถามถึงสาเหตุ พระนันทะกราบทูลตามตรงว่า ท่านได้ระลึกถึง ถ้อยคำของนางชนบทกัลยาณีที่ทูลอ้อนวอนขอให้ท่านกลับ จึงไม่ยินดี ประพฤติพรหมจรรย์ ไม่สามารถสืบต่อพรหมจรรย์ไปได้ดังที่ท่านบอกกับภิกษุทั้งหลาย แล้วจึงทูลขอพุทธานุญาตลาสิกขา พระพุทธองค์ทรงมีพระมหากรุณาต่อพระนันทะ มีพระประสงค์จะให้พระอนุชาต่างพระมารดา ได้เข้าถึงอมตะธรรม อันจะเป็นเหตุให้ตัดความหลงในสงสารลงเสียได้ จึงทรงใช้กุศโลบายอันแยบยล ที่ชนทั้งหลายเข้าใจได้ยาก ทรงจับพระพาหาของพระอนุชาแล้ว พาไปยังสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ด้วยกำลังพระฤทธิ์ ในระหว่างทาง ทรงแสดงนางลิงรุ่นตัวหนึ่งซึ่งมีหู จมูก และหางขาด นั่งจับเข่าอยู่บนตอไม้ที่ถูกไฟไหม้จนดำเป็นตอตะโก เมื่อถึงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ทรงแสดงนางฟ้า500ผู้มาสู่ที่บำรุงของท้าวสักกะเทวราช ตรัสถามพระอนุชาว่า นางชนบทกัลยาณีกับนางฟ้า500ใครงามกว่ากัน พระนันทะกราบทูลว่า ถ้าเปรียบเทียบกับนางฟ้าเหล่านั้น นางชนบทกัลยาณีก็เหมือนกับนางลิงรุ่นมีหู จมูก และหางขาดตัวนั้น พระพุทธองค์ตรัสว่า จะให้พระนันทะได้นางฟ้าทั้ง500นั้น หากพระนันทะยินดีในพรหมจรรย์ พระนันทะกราบทูลว่า ท่านจักยินดีในพรหมจรรย์ แล้วพระพุทธองค์ก็ทรงพา พระพุทธอนุชากลับไปยังมหาเชตวันดังเดิม เมื่อเพื่อนภิกษุรู้ว่าพระนันทะประพฤติพรหมจรรย์เพื่อนางฟ้า จึงพากันล้อเลียนท่าน พระนันทะรู้สึกละอาย จึงปลีกวิเวกปฏิบัติธรรมอยู่ผู้เดียว เป็นผู้ไม่ประมาท มีความเพียร กระทั่งสามารถทำให้แจ้งซึ่งที่สุดแห่งพรหมจรรย์อันยอดเยี่ยม เป็นที่ต้องการแห่งกุลบุตรทั้งหลาย ผู้ออกจากเรือนโดยชอบ สำเร็จอยู่แล้วในทิฏฐธรรม รู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้ว พรหมจรรย์อยู่จบแล้ว กิจที่ต้องทำทำสำเร็จแล้ว กิจอื่นที่จะทำเพื่อความเป็นอย่างนี้ไม่มี พระพุทธเจ้าผู้เป็นพระบรมศาสดาทรงทราบด้วยพระญาณว่า พระอนุชาทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะมิได้ เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลาย ด้วยความรู้ยิ่งเอง สำเร็จแล้วอยู่ในทิฏฐธรรม เมื่อราตรีล่วงไป พระนันทะได้เข้าไปเฝ้าพระบรมศาสดา ถวายบังคมแล้วกราบทูลว่า ท่านไม่ยินดีในนางฟ้า500ที่พระพุทธองค์ทรงรับรองว่าจะประทานแก่ท่าน พระพุทธองค์ตรัสแก่พระนันทะว่า นันทะ เมื่อใดจิตของเธอพ้นแล้วจากอาสวะทั้งหลาย เพราะมีความไม่ยึดมั่น เมื่อนั้นเราก็พ้นจากการรับรองนั้น แล้วทรงเปล่งพระอุทานว่า เปลือกตมคือกามอันผู้ใดข้ามแล้ว หนามคือกามอันผู้ใดย่ำยีแล้ว ผู้นั้นบรรลุความสิ้นไปแห่งโมหะ ย่อมไม่หวั่นไหวในเพราะสุขและทุกข์ อยู่มาวันหนึ่ง ภิกษุทั้งหลายพากันถามพระนันทะว่า นันทะผู้มีอายุ เมื่อก่อนท่านกล่าวว่า ข้าพเจ้าเป็นผู้กระสันแล้ว บัดนี้จิตของท่านเป็นอย่างไร พระนันทะตอบว่า ผู้มีอายุ ความห่วงใยความเป็นคฤหัสถ์ของเราไม่มี พวกภิกษุฟังดังนั้นแล้ว พากันพูดว่าพระนันทะพูดไม่จริงด้วยอาการอวดอ้าง ว่าท่านบรรลุอรหัตผล จึงพากันไปกราบทูลพระพุทธเจ้า พระพุทธองค์ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย ในวันที่แล้วแล้วมา อัตภาพของนันทะได้เป็นเช่นกับเรือนที่เขามุงไม่ดี แต่บัดนี้ เป็นเช่นเรือนที่เขามุงดีแล้ว เพราะว่านันทะนี้จำเดิมแต่การที่ได้เห็นนางฟ้าแล้ว พยายามเพื่อบรรลุที่สุดแห่งกิจของบรรพชิต ได้บรรลุกิจนั้นแล้ว จากนั้นได้ทรงภาษิตพระคาถาเหล่านี้ว่า ฝนย่อมรั่วรดเรือนที่มุงไม่ดีฉันใด ราคะย่อมเสียดแทงจิต ที่ไม่อบรมแล้วได้ฉันนั้น ฝนย่อมรั่วรดเรือนที่มุงดีแล้วไม่ได้ฉันใด ราคะก็ย่อมเสียดแทงจิตที่อบรมดีแล้วไม่ได้ฉันนั้น ในการจบคาถา ชนเป็นอันมากได้บรรลุอริยผลทั้งหลายมีโสดาปัตติผลเป็นต้น เทศนาได้สำเร็จประโยชน์แก่มหาชนแล้ว วันหนึ่ง ภิกษุทั้งหลายสนทนากันในธรรมสภาว่า ผู้มีอายุ ชื่อว่าพระพุทธเจ้าทั้งหลายเป็นอัจฉริยะบุคคล ท่านพระนันทะชื่อว่าเป็นผู้กระสัน เพราะนางชนบทกัลยาณีเป็นต้นเหตุ พระบรมศาสดาทรงทำเหล่านางฟ้าให้เป็นอามิตร ทรงแนะนำให้ท่านพระนันทะพ้นจากบ่วงกามได้แล้ว พระศาสดาเสด็จมา ตรัสถามว่า ภิกษุทั้งหลายบัดนี้ พวกเธอนั่งประชุมกันด้วยคาถาอะไรหนอ เมื่อภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่า ภิกษุเหล่านั้นกราบทูลว่า ด้วยคาถาชื่อนี้พระเจ้าข้า ดังนี้แล้ว ตรัสว่าภิกษุทั้งหลาย ไม่ใช่แต่บัดนี้เท่านั้น แม้ในกาลก่อน นันทะนี้เราก็ได้ล่อด้วยสตรี ได้แนะนำแล้วเหมือนกัน ภิกษุเหล่านั้นได้ทูลอ้อนวอนให้ทรงเล่าเรื่องของพระนันทะในครั้งอดีต พระบรมศาสดาจึงตรัสเล่าบุพกรรมในปางก่อน ของพระนันทะดังนี้ ในอดีตกาล มีพ่อค้าชาวเมืองพาราณสีคนหนึ่งชื่อกัปปะกะ ได้นำสินค้าบรรทุกบนหลังลาเพศผู้ตัวหนึ่ง ลาตัวนี้เดินได้วันละ7 โยชน์ คือ112 กิโลเมตร ครั้งหนึ่งเข้าไปเมืองตักกศิลา ขณะที่ขายสินค้าอยู่ ได้ปล่อยลาเที่ยวไปจนกว่าจะขายสินค้าหมด ลาหนุ่มได้เดินเที่ยวไปและได้พบนางลาตัวหนึ่ง จึงเดินเข้าไปหาและได้พูดจาเกี่ยวกันและกัน นางลาสาวถามลาหนุ่มว่า เมื่อเดินมาทางนี้ มีนางลาตัวไหน ช่วยทำให้การนวดเท้า หรือ ประคบประหงมให้ได้บ้างหรือไม่ ลาหนุ่มตอบว่าไม่มี จริงอยู่ชื่อว่าผู้ทำกรรมมีการนวดเท้าเป็นต้น ย่อมไม่มีในสัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย แต่นางลาพูดเช่นนั้นเพื่อพาดพิงถึงกามสังโยชน์ ลาหนุ่มกระสันขึ้นด้วยกรรมของนางแล้ว ฝ่ายพ่อค้ากับปะกะ เมื่อขายสินค้าหมดแล้วก็ได้ไปตามนางลาของตน กล่าวว่า มาเถิดพ่อ เราจักไป ลาหนุ่มตอบว่า ท่านจงไปเถิด ข้าพเจ้าจักไม่ไป ลาหนุ่มตอบว่า ท่านจงไปเถิด ข้าพเจ้าจักไม่ไป นายกัปปะกะอ้อนวอนลาหนุ่มอยู่หลายครั้งก็ไม่สำเร็จจึงขู่ว่า เราจะทำปะตักมีหนามแหลมยาว16 นิ้ว มาทิ่มแทงกายเจ้า ลาหนุ่มตอบว่า เมื่อท่านทำปะตักมีหนามแหลม16 นิ้วแก่ข้า ข้าก็จะยันข้างหน้า ยกข้างหน้าขึ้นให้สัมภาระของท่านตก นายกัปปนะครุ่นคิดว่า เหตุใดลาหนุ่มจึงกล้าพูดเช่นนี้กับเขา ครั้นหันไปเห็นนางลาสาวยืนอยู่ ก็เข้าใจว่าอะไรเป็นอะไร จึงใช้อุบายหลอกล่อลาหนุ่มด้วยการพูดว่า เราจะนำนางลาสาว มีเท้าทั้งสี่ มีหน้าดุจสัง มีสารพางกายงามและเป็นภรรยาเจ้าลาหนุ่ม จึงพูดว่า หากเป็นเช่นนั้นข้าพเจ้าจะไปให้เร็วถึง14 โยชน์ ด้วยอุบายอย่างนี้ กัปปะกะจึงนำลาหนุ่มกลับไปได้ ครั้นล่วงไปอีก 2-3 วัน ลาหนุ่มจึงทวงรางวัลจากนายกัปปะกะ พ่อค้าหนุ่มตอบว่า เราไม่ได้ลืมสัญญา จะนำภรรยามาให้ แต่จะให้อาหารแก่ลาหนุ่มเฉพาะตัวเดียว อาหารนั้นจะเพียงพอแก่นางลา หรือลูกที่จะมาเกิด จากการสังวาสของสัตว์ทั้งสองหรือไม่ เขาไม่สนใจ ลาหนุ่มได้ฟังดังนั้นก็หมดหวังที่จะมีภรรยา พระศาสดาครั้นทรงนำบุพกรรมของพระนันทะมาตรัสเล่าจบลงแล้ว ทรงมีพระดำรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย นางลาในคราวนั้น ได้เป็นนางชนบทกัลยาณี ลาหนุ่มได้เป็นนันทะ พ่อค้าได้เราเป็นเอง แม้ในการก่อน นันทะนี้เราก็ได้ล่อด้วยสตรี ได้แนะนำแล้วด้วยประการฉนี้ พระมหาบุญมัวคิดถึงเรื่องพระนันทเถระเพลินอยู่ จึงไม่เห็นว่าพระอรหันต์ทั้งสามองค์ได้เลื่อนไหลไปในโบสถ์แล้ว พวกเทพบุตรเทพธิดาต่างรายล้อมกันอยู่รอบๆโบสถ์ แสงสว่างไสวจึงยังคงอยู่ ภิกษุวัย40 เศษรู้สึกอิ่มเอิบใจ ที่ได้เห็นบุคคลผู้หมดกิเลส ถึงสามท่านในคราวเดียวกัน แล้วให้นึกตำหนิตัวเองว่า มัวเพลิดเพลินหลงอยู่ในสงสาร จึงต้องแคล้วคลาดจากการได้ลิ้ม รสอมตะธรรม อุตส่าห์ถือเพศบรรพชิต เล่าเรียนศึกษามามาก หากก็ยังไม่ได้แม้ดวงตาเห็นธรรม พระบัวเหียวบวชทีหลัง แต่เคยก่อกรรมทำเวรไว้กับวัวควายมาก่อน ก็ยังตัดความหลงในสงสารลงเสียได้ แต่เหตุใดตัวท่านจึงยังตัดไม่ได้ น่าอายนัก สมภารวัดป่ามะม่วงเดินตามหลวงพ่อในป่าและสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีเข้าไปในโบสถ์ ส่วนพระบัวเหียวผู้ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของท่านเดินแบบเลื่อนไหลเข้าไปเป็นลำดับสุดท้าย ท่านจัดการปิดประตูโบสถ์ลงดานอย่างเรียบร้อย แล้วจึงเข้าไปกราบอาจารย์ และสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรี โดยกราบอาจารย์ก่อน พระบัวเหียวกราบท่าน และแล้วการสนทนาปราศัยก็เริ่มขึ้น หลวงพ่อสบายดีหรือครับ ท่านถามอาจารย์ ไม่ต้องถามแบบนี้กับเรา หลวงพ่อสบายดีหรือครับ ท่านถามอาจารย์ ไม่ต้องถามแบบนี้กับเรา เธอก็รู้ไม่ใช่หรือ ผู้ละเมิดความหลงในสงสารได้แล้ว สบายหรือไม่สบาย เอาละ อยากจะถามสมเด็จพระเจ้ากรุงธนบุรีก็ถามท่านได้ ท่านมาให้เธอถามแล้ว อาจารย์บอกลูกศิษย์